สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่าน คนเรามักจะมีปัญหาความเครียดกันใช่ไหมล่ะครับ เครียด เครียด กินห้องมันออกมาเลยครับ บาสจะช่วยทำให้เราผ่อนคลายสบายใจ กินอิ่มนอนง่ายหลับสบาย แต่การออกไปเล่นแดดมันก็ช่างร้อนซะเหลือเกิน แล้วเราจะทำยังไงให้สนุกได้ทุกเมื่อล่ะ ทีวีไดเรกขอเสนอ Try to shoot me ชูตให้แม่นถ้าแน่จริง ขั้นตอนต่อไปสาธิตการใช้งาน สาธิตวิธีการเล่น ขั้นตอนที่หนึ่ง กดเปิดสวิตช์ให้แขนกลทำงาน จากนั้นเราจะทำการให้แขนกลหยิบบอลด้วยการกดจอยหนึ่งครั้ง แขนกลทำการหยิบบอล เราสามารถเลื่อนขึ้น เลื่อนลง หมุนซ้าย หมุนขวา เพื่อเล็ง จากนั้นเราทำการกดยิง พลาดครับ หลอดไฟก็จะเป็นสีแดง เพราะว่าเราชูตไม่ลง บอลจะทำการถูกหยิบใหม่ ใช่ครับ ต้องเล็งอีกรอบ และก็ไม่ลงครับ อีกเทคนะครับ เราจะทำการชูตให้ลง เกือบแล้วครับทุกคน เอ่อ มีใครสนใจอยากลองไหมครับ เละเละโอ้ไม่ลงครับผม พอเถอะ
ลงลง
ถ้าลงจะเป็นสีเขียวให้ดูไฟ
ถ้ากรณีถ้าลูกลงบอลจะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นเกมที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกสนุกสนานจนควันขึ้นหัว ขอบคุณครับ
กับผมนายไพฑูรย์ ทองมีศรีสุข รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หกสามห้า ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรปรียา กุมมาลา รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าแปดหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Arisara Ngamchawiworawet รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจักษวัฏ เรืองอร่าม รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบาย